โอ้โหแชมป์ที่สองของซี
แล้วทางหน้าของหอยสังเอาเหลืออยู่อย่างละคนตอนนี้
จีหอยสังมี เจ็ดเก้า ต้องระวังครับผมสำหรับ CGGG ฮะ
ให้ตายเถอะเพื่อนช็อตนี้ยังไงกูจะไปเก็บทางหน้าของหมูหวานก่อนนะตรงนั้นแล้วเก็บ
แล้วโมโม่ตรงนั้นยังไงครับมีเด็ดบูลเวลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัย มีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ลูกเครื่องบินเยอะวันเสาร์อย่างนี้ครับผมบอกเลยว่าสุดจะเร้าใจ
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วว่างๆ ดูเลยดูเลย
พี่ซันย้ายตัวพี่ซันก่อน
คะแนนใครเป็นคะแนนใครดูกันไม่
ครับผม
ย้ายมาแป๊บย้ายมาแป๊บ
สบาย นะเกมนี้นะ
อืม
กลางแผนที่ครับลายเครื่องบินครับ
อ่า มันต้องตัวเล็กแค่ไหนนะลืมแล้วเนี่ย
ไปกันได้ทุกที่ทุกทางเดี๋ยวดูว่าจะมีทีมไหนลงตัดกันหรือเปล่าแต่ตอนนี้เห็นแว่วๆว่า
ครับ
E Arena
โอเคครับ ไม่มีใครโดดกับเราครับ สบายเหมือนเดิมฮะ
อ่า ซึ่งตั้งแต่สร้างกำหนดมาเนี่ยเหมือนจะเห็นว่าส่วนใหญ่วงอ่ะจะค่อนข้างจะโอเคสวยไม่ได้ผิดแปลกอะไร
เหมือนแผนนี้ไม่มีใครลงทับเราเลยนะ นะครับแผนใหม่เนี่ยไม่มีใครลงทับเราครับ คือแบบนอกจากทะเลทรายอะ
อยากเห็นวงที่แปลกๆเหมือนกันนะ
นะครับ map ตัวนี้ map แดนชำระบาปอย่างเงี้ยไม่มีใครลง
เมื่อวานมี
มีใช่ไหม
กับเราเลยนะครับ
เมื่อวานมีวงแปลก
ถือว่าดีถือว่าดีฮะจะได้ไม่ต้องยิงกัน
แม้ว่าลายเครื่องบินจะสวยงามมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าลายแปลกมานี่ช็อกโลกเหมือนกัน
นะฮะต้นเกม
ครับผม
ดาวปลอมไม่เอาดิคุณผู้ชม
เมื่อวานนี่วิ่งกันให้ว่อนเลยฮะ
ห่วย
อ่า มาที่ E Arena ตรงนี้นั่นเองครับ
อ่ะโอเค กล้อง อ่ะพอดี
ก็เป็นอีกหนึ่งทีมน้องใหม่
ครับ
ที่เข้ามาในซีซั่นนี้เลย
จริงๆ ไม่เชิงว่าน้องใหม่แต่เปลี่ยนชื่อทีมเปลี่ยนสังกัดใหม่
ครับ
อ่
เพราะว่า
ใช
า
พวกเขาเนี่ย่เคยเล่นอยู่ในลีกของเราแล้วแหละอ่า
E A E Arena นั่นเองชื่อก็จะคุ้นๆกันแหละ
แสนดาวล้านดาวโหรวยเลยกู
ต้น
ใช่
รวยเลยทีนี้กู
โอ๊กอย่างนี้ล้มมวยอย่างนี้
ครับ
นะครับ stream แค่ชั่วโมงเดียวรวยแล้วทีนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตเนี้ย
ผมนี้เลยและเพียงแค่สังกัดเท่านั้นครับอ่า มาเจิดซ่าเหมือนกันครับตรงนี้ครับผม
โอ้โห
หลายๆทีมนี่ผมชอบนะพอ
ติดอย่างเดียวคือมันเป็นดาวปลอมแค่นั้นแหละ
มีหน้าตาขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเห็นเสื้อทีมแต่ละทีมนี่สวยมาก
สวยนะ
ครับ
สวยสวย
เออเดี๋ยวนี้คือพัฒนาการด้านของ merchandise เข้ามา
ครับ
อ่าเรื่องเสื้อผ้าอะไรตรงนี้ใครชอบ
อ่า
เฮ้ยแล้วใครจะเป็นคน
ใครก็ไปตามดูกันได้
ส่วนตัวผมนี่มีเล็งไว้สามทีมก็คือ
วิเคราะห์เกมอ่ะวันนี้บิกกี้เหรอ วันนี้บิกกี้จะเป็นคนวิเคราะห์เกมแน่เลยคุณผู้ชม
เบคอน พี โอจีและอีโวต
อ่า
เออเสื้อเสื้อสวยมาก
เชื่อผมไหม
เบคอนปีนี้นี่ก็ทำใหม่สวยมาก
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับใช่เพิ่งเริ่มครับ
เป็นเป็นเหมือนเสื้อเบสบอล
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าครับ CGGG ครับผมนะอ่านาทีแรกก็จับภาพแล้วว่ะดีดีดี
ใครรักใครชอบใครเชียร์ทีมไหนอยู่ก็สามารถที่จะไปลองดูกันได้เผื่อเขาแบบ
ทำกันบ้านสงสัยสงสัยเมื่อวานโดนด่าเยอะ
ยังมีขายอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่ะไปจิ้มกันได้ไปจิ้มกันได้
สงสัยเมื่อวานโดนด่าเยอะครับวันนี้
นะ
ใช้คำว่า
จับภาพแล้ว
ใช้ใช้คำว่าจิ้ม <laughs>
ดูดูแบบระแวงหลังบอกไม่ถูกเหมือนกันใช้คำว่าจิ้มตรงนี้อ่ะมาดูเดลต้าเอ็กกันก่อนดีกว่าครับ
ครับ
ช่วงแรกนี่ถ้าไม่ได้ลงทับกันก็ไม่ค่อยจะมีการปะทะเกิดขึ้นเท่าไหร่
มันเป็น phase ฟาร์มซะส่วนใหญ่ครับเป็น
ใช่ครับ นี่ครับโอ้โหตัดมาอีกแล้ว CGGG
phase ฟาร์มก็แน่นอนแหละว่าไม่มีใครอยากตายต้นเกมครับผมจะเป็นเป็นเป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหวันนี้เมื่อวานโดนด่ายับไง เมื่อ เมื่อวานโดนด่ายับไง
นอกจากเสื้อนอกจากเสื้อของ
วันนี้ บอกอ่ะกูจับให้มึงก็ได้
Free Fire บรรดาหลายทีมแล้ว
จับยาวๆไปเลย
เร็วๆนี้เราจะมีนะ
มีนี่ด้วยนะ
อ่า Free Fire นะอ่า
นะฮะ
สติยังมีสไตล์นะ
นี่เป็นไง
เออ
เออผมเห็นทางด้านของ จี เอ็ม Atto เขาใส่
ครับผม
โชว์แล้วเท่ผมจองกางเกงไว้ก่อนเลย
ครับ
<laughs> อ่าเขาขายเสื้อครับผม
อ่ามีกางเกงมีกางเกงมี
โอ้
มีคนหาย
มีกางเกงด้วยนะ
มีมีมีกางเกงด้วย
เนี่ยผมมีเราเรามีแซวกันไว้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วว่า
ครับผม
ครับ
เนี่ยซีซั่นหนึ่งมามีแจกแจ็คเก็ต
อ่า
อ่า แล้วก็เริ่มที่จะมีหมวกบ้าง
ครับ
กระเป๋ามาบ้างแล้ว
เออใคร
อืม
อันนี้เริ่มกางเกงแล้ว
ที่บอกดีมบูไม่ลงเนี่ย
กางเกงยีนสวยเลยสไตล์สวยเลย
สักพักหนึ่งอ่ะ
นะครับใครที่บอกดีมบูไม่ลงเนี่ย
ผมมีแซวๆอยู่ว่าอาจจะไปถึงอ่า รองเท้าแล้วทีนี้
อ๋อ <chuckles> เมื่อกี้ผมไม่ได้คิดว่ารองเท้านะที่คุณจะพูดอะ
ครับ
ครับผม กลัวจะเล่นเวอื่นแล้วเดี๋ยวอ่าผู้ใหญ่เขาฟังอยู่ตรงนี้
<laughs> อ่าครับผม
น่าจะจิ้มผม
อ่าจิ้มเลยโดนจิ้มแน่นอนอันนี้โอ้ยเมื่อวานล่าสุด เอ็ม พี สี่สิบ ใหม่ของของทางด้านของเกม
อา
Free Fire เข้ามาเหมือนกัน
โอ้โห
ผมเห็นหน้าเฟซคุณแล้ว
ขายของซะแล้ว
จิ้มทีเดียวได้เลย
โอ้โฮขิงใหญ่เลยทีนี้
เอาแล้วขายของใหญ่ซะแล้ว
ดวงดีจริงๆ <chuckles>
ขายของซะแล้ว
ตอนนี้พกดวงมาเยอะเหมือนกัน
ผมเพิ่งสุ่มไป
ครับ
อ่ะยังไงรับชมกันก่อนดีกว่าครับใน่เกมนี้ครับช่วงแรกยังคงนิ่งๆกันอยู่ตรงนี้ครับผมยังสัพเพเหระเรื่อยเปื่อยกันไปสำหรับเราสองคนตรงนี้
เลย ผมหมดหมื่นสี รวมอัพ <laughs> น้องๆบอกน้องๆบอกพี่ผมโคตรโชคดีเลยได้แบบ
ยังไงก็กราบขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง e-Tag บี
เอ็มพีสี่สิบใหม่เก้าเพชร <laughs> ไปดูราคาอัพนะ
เอ็ม เอ็น เอส Cola กับอี
แล้วมึงจะรู้ว่ามึงไม่ได้โชคดีหรอก
เอ็ม เอ็นนั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยกันอ่าทางด้านของ Garena ใช่
นะครับ ได้มาโห แล้วมันจะเซียนไง
ถ้าไม่มี Garena นี่ไม่มีผม
เซียนก็ต้องอัพนะครับผมนะ
โอ้โห เหมือนกันครับไม่มีผม
มันเป็นการตลาดไง
ครับผมยังไงกราบขอบคุณ Garena มากครับผมครับยิ่งชีพเลยตรงนี้
นะครับผมนะใครได้แบบโอ้ยผมคุ้มมากเลยพี่เก้าเพชรผมได้เก้าเก้าผมได้
อ่ะ ตอนนี้ช่องแชทก็พิมพ์เข้ามาได้เรื่อยๆเชียร์กันอย่างมีสติมี
มึงลองไปอัพเต็มแล้วมึงจะ
ครับผม
สไตล์
รู้สึก
ครับผม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขอบคุณยี่สิบดวงครับ
อยากได้อะไรจากใครก็ต้องให้เขาไปก่อน
ใช่
อ่า เราอยากจะให้คนอื่นเขาแบบพูดคุยดีๆกับเราเราก็ต้องพูดคุยดีๆกับเขาไปก่อน
เอ อเปิดประมูลที่อโนไทยครับห้าสิบดาวครับวันนี้
ใช่ครับผม เราอยู่กันแบบอ่า
เปิดประมูลปักหมุดครับของเพจฮะ
ประหยัด อ่า
ตลอดการแข่งขันครับผม
ตอนนี้ไม่มีคุณแบงค์ตีกันทั้งนั้น
ใครโสดพิมพ์โสดมาไว้ได้ครับ
ถ้าตีกันตรงนี้ก็จะน่าจะเป็นผมกับไบโตะละ
นะครับผมนะโปรโมทถือว่าเป็นการโปรโมทตัวเองไปในตัวฮะ
บอกเลยว่าผ่านไปแล้วเกือบห้านาทีท่านเอ๋ยไม่ยิงกันสักนัดเลยครับ
นะครับใครโสดพิมพ์โสดไปได้ครับโสดโปรดจีบอะไรเงี้ย นะฮะโอ้โหแล้ววงบีบลง
ไม่มีสักกิ้ง
นี่ไงอยากได้ใช่ไหมวงแปลก
ล่างเหมือนเมื่อวานเลย
ไป
เมื่อวานเราตายตรงโพอ่าโพชิ
ๆจัดให้ไปเลย
สรุปจบเกาะแก้วด้วย
นกนะ
อ่า
นะครับ เมื่อวานเราตายตรง
เฉียบๆเลย
วงนี้โอ้เราเราลองทายเขาเล่นไหมว่า
โพชินกสำหรับซี จี ดีวงอย่างนี้เลยเมื่อวานอ่ะ
จบตรงไหน
ผมผมว่าไป
เดี๋ยวต้องดูฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไง นะฮะ
อิเล็กทริก
อ่ะผมว่าตรงนี้เลยแถวแถวโพชินก
เหมือนเหมือนเมื่อวานเลยโพชินกเลย
อ่า ระหว่างตรงกลางอิเล็กทริกกับโพชิ
นะครับที่เราไปงานกับไมเซ็ตเมื่อวานอ่ะ
ใช่
นกอ่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าใครจะแม่นกว่ากันอ่าเป็นการเขาเรียกว่า challenge นักพากย์
แสดงว่าคุณไม่เคยรู้จักคำว่าบังต้านักพากย์อาถรรพ์ซะแล้ว
ครับ โสดฮะโสดฮะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ผมบอกเลยว่าชี้นกเป็นแมวอ่ะ
ขอบคุณยี่สิบ
โอ้โห
สำหรับผม
ดาวขอบคุณครับในฮอ
พังแล้วทีนี้
โอ้เรดงเรดาร์ช่วงนี้ไปหมดแล้วครับผม
อาร์เอสแดง ฮอเอสแดง
เดาอะไรไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่
ครับขอบคุณครับ
โอ้แต่ว่า Attack All Round ครับเคลื่อนที่เร็วมากนะครับ
คืออะไรวะ ครับ
อืม
วงแรกเพิ่งอัปเดตมาหมาดๆเนี่ยเขาดันออกจากลิมากี่
เหมือนจะอ่านวงแรกอ่ะพี่ท่านคิดว่านะอาจจะอ่านวงแรกแล้วอะไรเงี้ย
อยู่โพชิโนกแล้วครับผม ซึ่งถ้าวงแบบนี้และดันเข้าเร็วก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะนั่งรอ
นะครับ ใช่
ทีมอื่นสูงมาก
วงมันสามารถอยู่ได้ไง
ถ้าไม่ปะทะกับเจ้าบ้านก่อนนะนี่เจอซ่าคิวเขาลงตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
ถือว่าดีถือว่าดีนะครับ
เอ เอ ก็เป็นหนึ่งทีมหนึ่งที่มาเรื่อยๆเนือยๆเหมือนกันเนาะแต่พอมาดูตารางคะแนนก็ถือว่าไม่เบานะ
คืออาจจะเห็นวงแรกว่ามันบีบมาตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยคุณผู้ชมครับก็เลยแบบต้องรีบยึด position ไว้
ระดับ
สำหรับเอเอ
อะไรประมาณนี้ครับ
ท็อปอยู่ ก็คือเนี่ยแหละอย่างที่บอกรักษามาตรฐานได้ดีครับ
เนี่ยแล้วมันจะมากระจุกกันตรงนี้นะคุณผู้ชมมันจะแบบกระจุกกันแบบเยอะมาก
ขนาดมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นด้วยเนาะผู้เล่นเปลี่ยนกันไปด้วย
นะครับทีเนี้ยมันจะงัดกันยับ
ก็ถือว่าจูนกันค่อนข้างไวสำหรับ
ต้องดูว่าเราจะได้ที่ดีแค่ไหน
คือซีซั่นนี้
ถ้าเราอยู่กลางวงเราก็โดนนะครับ
สีสันมันอยู่ที่การโยกย้ายถ่ายเทที่ตัวผู้เล่นนี่แหละ
อ่า
เอามีการเปิดไปก่อนครับผมมีมอทอโดนยิงจากปุกก๊อตครับ
โดนบล็อกไปก่อนตรงนี้ครับผมบอกได้คำเดียวว่าแรปเปอร์เลยถ่ายเท
เออ
เออ
เอาว่ะเอาว่ะ
ตรงนี้ปุกก๊อตครับผมปุกก๊อตเรานี่ใส่เข้าไปก่อนหนึ่งนัด หลายๆที่ตรงนี้นี่น่าจะมีคนจับจองกันค่อนข้างเยอะครับบริเวณโพชินกนี่ก็ถือว่ามีสองตี้แล้ว
อ่าน่าจะน่าจะ line up เดิมครับน่าจะ line up เดิม
ลากสังหรณ์ผมบอกว่าเดี๋ยวจะมีเพิ่มไปอีกหนึ่งตี้ถึงสอง
อ่ะแล้ววงแรกครับเริ่มบีบครับผม
โอ้
ตี้แน่นอน
ผมว่าตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องดูครับว่าวงจะจบยังไงนะค่อนข้างน่าสนใจครับวงนี้
แออัด เรียกว่าชุมชนแออัดกันเลยทีเดียว
วงค่อนข้างเล่นยาก
ครับผมนึกว่าอ่าช่วงเย็นวันศุกร์รถยนต์เส้นสาทรนะ
นะฮะ อย่างเงี้ยค่อนข้างเล่นยาก ขอบคุณสิบดาวขอบคุณ
โอ
โอ้โหแล้วโดนไปก่อนตรงนี้ขึ้นหัวมาอย่างนี้เรียบร้อยออนไฟแล้วทีนี้เจอซ่าได้มาก่อนครับผม
ครับผ้ม เอาได้มาก่อนเหรอ
First blood แรกในเกมนี้ครับเจอซ่าคิวครับเก็บไปก่อนหนึ่งคิวเลย
ครับผม
โอ้แล้วคิวใครไม่ทราบด้วยเมื่อกี้
เป็นโรบินฮูด
เออ
อืม
ต้องตัดไปว่าโดนโดนใครแล้วกันนะใครที่เป็นผู้โชคร้ายโดนเสิร์ชซ่าเข้าไป นี่แหละครับระดับ pro player เข้ามาจริงๆนี่ฉลับฉลับนิดเดียวนี่ถึงชีวีเลยนะ
อ่ะก็เนี่ยเขาวัดกันที่ข้อผิดพลาดอย่างเดียวในระดับสูงๆนะครับ
เอ็มพีสี่สิบกับคาเก้าสิบแปดป่ะ
ใครผิดพลาดน้อยกว่าก็กินไป
โอ้ยยินที่จัดเลยอะปืนอะ
ครับผมอีกหนึ่งสิ่งเลยพี่เมฆ
ครับ
ระหว่างที่ผมจะเห็นจาก stream พี่เมฆก็จะมีการซ้อมทีมการอะไรอย่างนี้บ้าง
อ่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลายๆทีมเนี่ยผมอยากจะทราบว่าบางทีมมีการเล่นผิดแปลกจากการซ้อมบ้างไหม
มีบางบางทีเขาซ้อมเขาซ้อมเพื่อจะลองแผน
อ่า
เราก็จะเห็นว่าเขาลองแผนแต่เวลาเขาซ้อมเล่นจริงเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแผนของเขาที่คิดว่าเอ๊ะนี่คือแผนที่ดีที่สุดที่เราควรจะเล่นในวันนี้อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็มีทั้งที่เล่นแบบแผนที่ซ้อมเลยกับเล่นแบบที่แตกต่างกันไปมี
อันนี้เกมแรกครับ เออเอ็ม พี ห้าเอ็ม พีห้าไม่ใช่เอ็ม พีสี่สิบ
อ่
ครับมี
เอ็ม พี ห้า
า
เอ็ม พี ห้า
มาดูตรงนี้ครับด้วยความที่พอต้นเกมมันมันไม่ยิงกันเนี่ยมันจะมาอึดอัดในช่วงวงที่สองวงที่สามที่พี่เมฆบอกเลย
ทำไมรู้สึกว่าวงมันจะมาจบแถวนี้วะ ทำไมคนมากระจุกกันแบบเหมือนจะบีบมาตรงไอ้โรงไฟฟ้าเหมือนเมื่อวานน่ะเหมือนวงเมื่อวานน่ะ
ใช่ก็จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจุดสตาร์ทเหมือนแบบ คนยิงปืนเพื่อจะวิ่งมา
จบโรงไฟฟ้าทำไมแบบคนมันเริ่มมาออกันเริ่มมาแบบ
วงสามเนี่ยยิงกันแน่นอนครับเพราะว่ามันบังคับไฟในการวิ่งเข้าวง
ยึด position แถวๆนี้แล้ววะ
อ่าน kill feed กันไปเถอะตรงนั้นแล้วรีบอลใส่เข้าไปก่อนตรงนี้ครับผม
เราเปิดครับผมแล้วรีบอลจาก เอ็มจีฮะ
โอ้ first shot นี่ยังไม่ถือว่าเฉียบสักเท่าไหร่ครับแต่ยิงไปตรงนั้นนี่ต่อให้น็อกได้ก็น่าจะซ้ำยากพอสมควรเหมือนกันนะ
อ่ามันเป็นเนินบังตาอยู่ครับตรงนั้นครับ
ภาพชัดสุดแล้วนะครับ
เออ
อันนี้เกมแรกอันนี้เกมแรกฮะเกมแรก
ลองยิงลองแทงๆไปก่อนครับตอดยาตอดอะไรไปได้ครับรีบอลครับจากเอ็มจีนั่นเองครับ
เดี๋ยวต้องดู CGGG ครับว่า move line ไหนนะครับ
แต่จริงๆไม่มีทั้งข้อดีข้อเสียนะสำหรับการยิงแบบนี้นะครับหนึ่งคือเราเราสามารถ
ถ้าวงแบบเมื่อวานเนี่ยเราจะเข้ายากมากครับเพราะว่ามันจะไปกระจุกกันที่โพชินกเราอานายโดนน็อกครับผมจากเซเวียสปอร์ตครับผมเอาละฮะ
ให้เขารู้ได้ว่า ออกไปจากตรงนี้ซะครับยิงไล่ไปแต่ว่าถ้าเขาไม่กลัวเนี่ยเขาจะรู้ว่าตำแหน่งคุณอยู่ตรงนี้เขาอาจจะมาได้เหมือนกัน
เหมือนเซเวียแกจะดันครับผมนะน่าจะชุบได้ไหมครับเพื่อนต้องเร็วครับผม
ครับผมแล้วตรงนี้ครับ พีเอ็น ครับอาร์ ไนน์น็อกกันไปก่อนครับแล้วเคาะต่อด้วยแคตตี้ครับพยายามจะค้ำให้เพื่อนก่อนครับ
เพื่อนต้องเร็วเพื่อนต้องเร็วฮะ ขอบคุณเก้าสิบดาวครับผมกฤษณาขอบคุณครับ
ด้านในน่าจะชุบไปแล้วครับชุบอาร์ ไนน์ ขึ้นมาได้ครับเซเวียสปอร์ตตอนนี้มีอยู่สองพอยต์ครับ
เอาละครับผม
จะปะทะต่อเลยหรือเลือกที่จะถอยไปดีครับ
เหมือนจะเอา position ก่อนนะครับ
เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังเร่งหาคะแนนเหมือนกันครับเซวีสปอร์ตเมื่อวานพลาดไปหน่อยแต่ว่าวันนี้นี่ถ้าเก็บคะแนนได้สัก
ครับ
ยี่สิบสามสิบ คะแนนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพวกเขาเลยนะครับ
อืมสำหรับโซนล่างๆใช่ไหมประมาณยี่สิบสามสิบ
ใช่ใช่
คะแนนเนาะ
วันนี้ต้องดูว่าพวกเขาทำได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเซวีสปอร์ตเป็นทีมหนึ่งที่เปลี่ยนตัวผู้เล่นระหว่างการแข่งขันค่อนข้างที่จะบ่อยก็ต้อง
CGGG อยู่ที่เดิมคุณผู้ชมฮะ
อืม
ดูว่ามันเป็นเซตไหนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขานะครับ
CGGG อยู่ที่เดิมตรงที่เราได้ที่สองครับ
เหมือนจะยังหาไม่เจอ
ที่สองหรือที่สามประมาณเนี้ยนะครับผมนะวันนั้นน่ะ
ใช่ใช่ เปลี่ยนบ่อยมากผมดูจาก
นะครับอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
line up แล้วนะครับแต่ตอนนี้ครับ
ถ้าวงไปหาเราอย่างที่บอกครับโพชินกไอ้ตรงเนี้ยมันยิงกัน
เนเน่ของเรายิงกับเซเวอีกแล้วครับ
ใส่เข้าไปหนึ่งชุดตรงนี้ครับเจ็บทั้งคู่ครับไม่มีใครไม่เจ็บครับผม
ยับแน่ แต่ถ้าเกิดว่าวงมาตรงเนี้ยเราเข้าวงโคตรยากไม่ต้องบอกตรงนี้เลยนะ อยู่ที่วงแล้วครับ
พันยากันไปก่อนครับตรงนี้ครับสำหรับกล้องภพครับ
ว่าจะเล่นยากจะหนีเราหรือวงจะเข้าเรานะฮะ
และที่สำคัญเลยยิงกันไปยิงกันมาแบบไม่ตายเนี่ยนะครับไอทีมที่ได้ยินเสียงปืนอยู่รอบๆเตรียมตัวแล้ว
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมูฟกันยังไงนะครับเดี๋ยวต้องดูฮะ เดี๋ยวต้องดูฮะ
ใช่แล้วมือที่สามอีกแล้ว
อ่ามือที่สามมาแล้วเตรียมตัวแล้วใน meta นี้รอกันอยู่แล้วนะครับ kill feed ขึ้นมาไหลในเตรียมตัวเลยครับมาฮะ
อืมคือถ้าเสียงกระสุนดับลงไปเมื่อไหร่ kill feed ดับลงไปเมื่อไหร่เตรียมตัวอ่าเตรียมตัวเจอมือที่สามได้เลย
โอ้มันจะตึงนะเกมแรกเพิ่งเสียไปคนหนึ่งฮะเก้านาทีแล้วนะครับ
ต้องเซตให้ไวครับ
<coughs>
แล้วส่วนใหญ่มือที่สามที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นทีมที่เก็บชัยชนะไปได้ตลอด
โอ
ใช่แต่มันยังไม่จบแค่มือที่สาม
้ ที่สามใช่ไหมที่สาม
มันจะมีสี่ ห้า หกตามมาเรื่อยๆถ้าวงมันเป็นแบบนี้ครับดูครับ
นะครับมี เค แอลจี ด้วยครับตอนนั้นจำได้
งอกเป็นหุ้นเลยทีนี้
โอ้โหมุมสูงนี่
โอ้โหแล้วโปชินกถ้าเราเข้าโปชินกเหมือนเมื่อวานนะ
กระจุกกันอยู่ที่โพชินกสี่ที่
โคตรสวยโปชินกเยอะมาก
อ่ะประมาณสามสี่ที่นะ
เยอะมากครับผมแล้วดูจากมุมเมื่อกี้เนี่ยคิดว่า
นะครับโปชินกเยอะมาก
position ของใครดูได้เปรียบสุดครับพี่เมฆ
ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นโซนโรงไฟฟ้า
ครับ
อืม
ที่ที่น่าจะดูดีที่สุดแล้วไม่ต้องขยับไปไหน
อ่ามาดูกันตรงนี้
<coughs> เราวงเข้า
โอ้โห
ซี จี จี ฮะ
หลอมหลอมผิดพลาดกันหมดนะโรงไฟฟ้านี่แหละอันตรายสุดเลยครับ
อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ครับผมนะอีอารีนา
บอกเลยว่าหักปากกาเซียนนะ
เดนิมเอ็มจี
โอ้
ช็อตนี้
เซเวียยิงกันยับแน่
โหวงมาแม่
เราต้องยึด
เรียก
แดง
position ขวามือมีทีมเดียวเหมือนเดิมก็คือ
ในไทยเรียกหมอมาเย็บหน้ากันเลยทีเดียว
โอ้โห
Mindset ครับ
แล้ว
วงแบบเดิมเป๊ะๆเดี๋ยวต้องดูว่าเราจะรับ Mindset ยังไงครับผม
วงนี่คล้ายๆกับวงที่ไมเซ็ตได้ได้แชมป์ในเกมแรกเลยของเขาเลย
และคล้ายๆยังไงรู้ไหมซีจี
นะครับเราต้องรับ Mindset ให้ได้แผนเดิมวงเดิมเป๊ะฮะ
จี จีรอตำแหน่งตรงนี้แล้วทางด้านของ เคโอจี ก็รอตำแหน่งตำแหน่งตรงนั้นแล้วเหมือนกันดูว่าทางด้านของ Mindset จะเข้ายังไงเพราะว่าซี
เอาครับผมนะการอ่านวงอ่านเกมถือว่าเฉียบครับ
จี ดักรอแล้วเดี๋ยว ได้เห็นแน่ๆครับการปะทะกันครับ
ซีจีจีฮะ
เอาแล้วจะเดจาวูอีกหรือเปล่าตอนนี้
ที่เดิมครับผม อันนี้เกมแรกครับคุณผู้ชม
เออ
แต่โรงไฟฟ้าโพชิโนะยังไงและเอ็มจีเห็นแล้วว่าเดนิมข้างหน้ามีเจอซ่าคิวด้วยครับ
นะครับยิ่งเราอยู่นานแค่ไหนทีมยิ่งจะตัดกันมากเท่านั้นครับ
โอ้แล้วเอาแล้วครับพอวงมันตีกลับมาอย่างนี้ทุกทีมต้องใส่กันแล้วแล้วสะบัดเข้ามาก่อนซาบอสได้ตัวของกองพบไปก่อนหนึ่งทีครับ
อย่างน้อยประมาณสี่ห้าทีมยิงกันชัวร์ๆครับแล้วตรงนี้ผมนะซาบอสครับผมนะเปิดไปก่อนสวยๆฮะ นี่ฮะอย่างที่บอกเขายิงกันแน่นอนครับเพราะว่าเขาก็ต้องเข้าวงเหมือนกันครับ
โอ้โหกลางโคโนแล้วยิงสวนกลับไปเฉียบๆเหมือนกันเพื่อนเข้ามาซ้อนกันแล้วครับตรงนี้ครับและเป็นแจ็คกี้ได้ตัวของบาจูเพิ่มมาอีกหนึ่งทีนั่นเองครับน็อกดาวน์ลงไปแต่ยังไม่มีการซ้ำมันเกิดขึ้นนั่นเองครับเหมือนจะถอยออกไปเพื่อที่จะ set fight ใหม่
ถ้าเราใจเย็นยึด position ให้ได้ครับผมพี่ซันบอกเลยว่าอยู่ยาวๆครับ ท็อปไม่ไปไหนแต่ต้องรับ Mindset ให้อยู่นะครับต้องรับให้อยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
รีบอลได้ตัวของอาร์ไนไปแล้วแจ็คกี้ซ้ำตัวของบาจูไปแล้วรีบอลครับได้ตัวของอาร์ไนซ้ำออกจากเกมไปครับท่านผู้ชม
อ่ะแล้วตรงนี้อาจจะเป็นเจอซ่าคิวที่จะมาแจมต่อแล้วรีบอลเคาะมาตรงนี้ก้องพบน็อกดาวน์อีกหนึ่งคนครับแซกกี้โดนทั้งเจอซ่าคิวและโดนทางด้านของโรบินฮูดยิงมาจากด้านหลังด้วยครับตอนนี้
ล็อกนี่ครับผมกล้องผมฮะ เอาแล้วครับผมนะใส่กันยับสามทีมสี่ทีมตรงนี้ครับ
โอ้
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อเรามากๆแล้วโรบินฮูดอยู่ที่เดิมครับผมนะสะพานครับ
เคาะไปเคาะมานี่แหละครับพอวิ่งเข้าไปพร้อมๆกันพี่เมฆ การปะทะเกิดขึ้นกันแล้วครับผมอย่างที่พี่เมฆบอกเลยว่าดูเดือดเหลือเกิน
ใช่นี่แหละมันจุดเริ่มต้นคือการวงเปลี่ยนและเดลต้าเอ็กบูมก๊อตครับมาเก็บรีบอลออกไปได้ครับมาอีกหนึ่งตี้ก็เดลต้าเอ็กครับ
เอาครับเริ่มตัดครับเริ่มตัดเรานี่ครับผมรีบอลโดนซ้ำเก็บงานไปครับผมนะเอาครับเดลต้าเอ็กก็มาครับ
เอาแล้วนะเดลต้าเอ็กเริ่มมานะเหมือนที่พี่เมฆบอกครับคุณผู้ชมครับผมตรงนี้
โอ้โหเดลต้าเอ็กมาจากข้างหลังเว้ยคุณผู้ชมครับ
คือไหลมายิงกันเมื่อไหร่มีแจมกันแน่นอนครับแล้วเหมือนว่า เอ็มจี
แต่ละทีมก็ต้อง move เพื่อเอา position ครับผม
ของเราจะเหลือแค่สองคนด้วยครับ
โอ้
เทปเดิมเฮ้ยไม่ไม่ใช่เทปเดิม
โหลายการวิ่งพอขนาบข้ามกันมาอย่างนี้ครับ
มีเทปนี้มีลูกพี่เมฆมานะครับผมนะไม่ใช่เทปเดิมแน่นอน
ใครเจอใครก่อนก็ต้องใส่แล้วครับผม
นะฮะ
ยิงได้ต้องเอาหนึ่งคะแนนตอนนี้มีค่าหมดเลยครับ
ครับ
ไม่แน่นี่เราอาจจะได้เห็นการเชือดเฉือนกันระหว่างแบบ
มีลุ้นมีลุ้นติดระดับครับวงเราสวยวงเราสวยฮะ
ที่สิบสองกับที่สิบสามอะไรอย่างนี้แบบไม่กี่คะแนนอะไรอย่างนี้เนาะ
กลัวแค่วงต่อไปมันจะหนีเราอะขอให้อยู่กับเราสักนิดหนึ่งอะพี่ตันคิดว่าโอเค
ผมว่าไม่เกินสามคะแนนในซีซั่นนี้
ดู
มากแล้ว
ไม่เกินสามคะแนน
แล้วแบบ
โดนโอ้โห
มันจะเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจมากอะ ถ้าแบบจบมาแล้วแบบ
อืม
โดนมาผ่าน
สาม
หนึ่งคะแนนก็เคยเจ็บใจมาแล้ว
นี่คือรู้กันหมดครับว่ามีกี่ทีมนะฮะ
อ๋อประสบการณ์ตรง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ประสบการณ์ตรงเลย
นั่งอยู่ด้วยกันด้วยตรงนั้นอัดสี่เลย
ทีมครับผมสำหรับโพชินกครับ ขั้นต่ำห้าทีมครับตรงนี้ที่จะหายไปฮะ
อ่าแล้วจัมเปอร์กับเซตระเบิดขึ้นบ้านมาเอ็มจีสองคนรับไหวไหมกับเดลต้า X ครับ
ระเบิดเซตครับ
แล้วเคาะนะขอยิงโคโน่ไปก่อนด้วยครับ
เราปาระเบิดเข้าไปครับผมนะนินจาโลโดนไปสี่สิบแสดงว่าเกาะค่อนข้างหนาฮะ
ระเบิดเซตต่อครับตรงนี้ครับ มาต่ออีกหนึ่งลูกครับผมยังครับยังไม่ได้ครับจัมเปอร์ครับบอกท้อแล้วครับตรงนี้ครับ
ปาลูกนี้ไม่น่ารอดแล้วหืมเหมือนหลบได้ครับเอ็มจี นะฮะ
ไม่ระเบิดจัมเปอร์นี่เกือบสิบลูกนะฮะนี่ยังมีอาและเรียบร้อยครับน็อกดาวน์ซาบอสเพื่อนขึ้นแล้วไหมฮะตรงนี้เอาแล้วสาคูไปโดนเจอซ่าคิวคอหลังมาต้องเข้าบ้านมาก่อนแล้วครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับผมจัมเปอร์น็อกสวยๆจากระเบิดฮะ ต้องเข้าเลยครับผมนะต้องเข้าเลยฮะจังหวะนี้ครับ
เอาแล้วตรงนี้นะพอเปิดได้ก่อนปุ๊บขึ้นมาแล้วบูมก๊อตหาก่อนยังไงดีเพื่อน
มาแล้วครับผมเดลต้าเอ็กครับผมนะเอ็ม จีวันนี้จะฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับผมนะเหมือนชุบได้พยายามเช็คเอาไม่ได้เช็คข้างหลังตรงนี้โดนสิฮะ
หน้าต่างนี้ใช่หรือเปล่าแล้วบูมก๊อตไปหนึ่งทีมาเป็นตัวแทงเป็นซาบอสที่ทำได้ครับผมแล้วเรียบร้อย
โอ้โหแล้ว เอ็มจีจบสิบสองไปนะครับเอ็ม
เอ็มจีครับโดนโถมเข้ามาอย่างนี้จะรับไม่ไหวครับจบไปอันดับสิบสองครับ
จีครับผมหนึ่งทีมฮะ
แหมแล้วเพื่อนยังซ้อน
ผม
ใจเย็นๆครับผม CGGG ยึด position ให้ได้ครับผมเล่นให้ได้ตรงนั้นอันดับไม่ไปไหนครับ
ทันแต่ต่อเลยครับกับคาราเมลกับเดลต้าเอ็ก ยิงเคาะกันข้ามบ้านครับนี่เพื่อนบ้านนะ ไว้ใจกันหน่อย
โอ้โห
แล้ววงต่อไปจะโชว์แล้วครับว่าจะจบตรงไหนครับ
ไล่ไม่ยั้งครับตรงนี้ท่านผู้ชม
วงเนี้ยวงสามเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเลยผมบอกเลย
นี่ฮะตัวตัดสินบอกเลยฮะจะหนีหรือจะอยู่ฮะ
เดี๋ยวได้เห็นไฟใหญ่ๆแน่นอนครับ
ปึ๊บเข้าไปออก
แล้ววงอย่างนี้ซี
อ๋
จีจี
ขวาอีก
น่าจะอยู่ฮะ
อ
เอาละ
สามทีนี้ยังไงก็ตีแล้วเจอซาคิวเดลต้าเอคาราเมลครับ
ถ้ากินฝั่งนี้อาจจะอยู่อาจจะอยู่ฮะ
สนุกแล้วทีนี้
ไปโซนฝั่งฝั่งนี้หือเดี๋ยวต้องดูฮะว่ามันกินแค่ไหน
ออกขวาแบบนี้ ยังเป็นพื้นที่ของ ซีจีจี จี และ Mindset ที่เล่นได้ครับ
ซี จี จี ผมว่าอยู่นะครับถ้ากินอย่างเงี้ยถ้ากินสะพานอย่างเงี้ย
ใช่ เอาแล้ว แล้วทีมเราเจอมาทั้งคู่ด้วย
ถ้า ซีจี จีไม่มูฟผมว่าอยู่ในวง
อ่าและในด่านชั้นดีเลยครับ เอเอดักสามสี่ตี้ดูว่าจะเก็บได้กี่คิวครับ
นะครับเดี๋ยวต้องดูฮะวงสวย โพชิโนะเขางัดกันแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหไม่ต้องซ้อนสามก็เป่าครับตอนนี้ เอ เอ
เขา
โอ้เอา
ครับ
ยิงกันแน่นอน
หมดแล้วฮะตอนนี้
ใจเย็นๆครับยึดให้อยู่ยึดให้อยู่นะฮะ
โอ้มุมสวยเหลือเกินครับตรงนี้ครับเฉียดกันไปครับไอ้วอลนี่เต็มหน้าบูมก๊อตไปหมดไม่รู้จะยิงอันไหนดี
อันดับไม่ไปไหนแน่นอนครับ แล้วนี่ครับผมมียาลีน่าเจอครับผมนะเจอกับด้านของเดลต้าเอ็กครับผม
โอ้แล้วเข้ามาตรงนี้ครับบูมก๊อตครับได้ตัวของอาร์มจูไปก่อนแล้วสาวบูเอ็กครับได้ล้มมวยเพิ่มอีกหนึ่งน็อกดาวน์ไปสองแล้วครับตรงนี้เอาแล้วเฉียบเฉียบหรือเปล่าช็อตนี้
แล้วนี่ครับโรบินครับผมนะอยู่ฝั่งนี้ก็โดนแซะเหมือนกันครับ
บอกเลยนะโรบิน
นะเขาเดิมที่เดิมครับซี
ถอยออกมาก่อนครับตรงนี้ครับเพื่อนทับออกมาใต้ตัวสะพานไปก่อนครับผม
จี จีฮะ ต้องดูว่าจะมีคนแบบที่ทิ้งอยู่ในบ้านหรือเปล่านะเพราะว่ารอบที่แล้วเราโดนตีจากในบ้านนะฮะ
พันยาเพิ่มไปครับเฟรมบูตรงนี้ครับ
เราโดนไมเซ็ตขับรถชาร์จยึด position ไปครับ
เจอซ่าครับอยู่ในบ้านอยู่ตรงนี้ครับพร้อมกับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะรับยังไงสำหรับซี
เอเอ เอเอนี่ครับ
จี จี นะครับ
บ้านมุมสวยด้วยครับขอบอะไรดีเตรียมตรงเต็มตัวกันเลยครับคาราเมลด้วยครับ
เดี๋ยวต้องดูว่ากระท่อมตรงนั้นครับใครจะไปอยู่ หรือว่าจะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะฮะ
จะเข้าวงต้องผ่าน เอ เอ ไปก่อนครับ
ครับผมตรงนี้สวยฮะบอกเลยสามทีม
วางมาด้วยครับตรงนี้ครับผมเอ้า
เรานู่นครับ
ต้องกราบขอบพระคุณพี่เมฆมากนะครับผม
ครับผม
ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะมาแล้วนะ
ครับ
เออ
ครับให้ให้ให้ตัวเขาหลบไปก่อนนะครับ
อ่ะ
ครับผม
ตอนนี้ทางด้านคาราเมลไปโดนเคาะมาครับคิดถึงท่านผู้ชมมากๆเลยต้องมานี่จริงๆผมอยู่ครึ่งทางนะ
นักพากย์มาแทนพี่เมฆเหรอ
ครับ
ต้องวนกลับมาเลยนะฮะ
นี่จะถึงเชียงใหม่แล้ว
โอ้โอ้โหถ้าเกิดวนกลับมาหนักนั้นเกินไป
นักพากย์
ครับผม
คาราเมลน็อกดาวน์ไปสองคนครับทางด้านของคาราเมลแล้วก็ทางด้านของแมนบูคอสครับ
มาแล้วป่ะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้ครับผมนะเหลือคอมมอนเบฟคนสุดท้ายครับ
โอ้เหลือคอมมอนเบฟครับ
ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดทีมใช่ครับแล้วปะทะตรงนี้เหมือนจะปะทะตั้งแต่วงแรกๆเลยนะคุณต้านะ
เอาเลยครับผมใส่นัวกันยับครับวงบีบแล้วฮะ
ตอนนี้วงท้ายแล้วครับผมจะ
อืม
เดี๋ยวต้องดูว่า
ท้ายแล้ว
วงสามวงสาม
ซี จี จี จะทิ้งคนอยู่ในกระท่อมไหม
ครับผมจะวงท้ายๆแล้วครับผม
แต่ทีมเหลือกันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่ารอบที่แล้วพลาดเพราะว่าไม่มีคนอยู่ในกระท่อมครับ
อัปเดตกันนิดนึงอัปเดตกันนิดนึง
เดี๋ยวต้องดูฮะประสบการณ์มีแล้วครับประสบการณ์มีแล้วหรือจะยึดตรงนั้นเพื่อที่จะช่วยกันยิงจะได้หลายคน
พัดจูครับได้ ตัวของจัมเปอร์จากเดลต้าเอไปก่อนแล้วฟิล์มอาร์ ห้าได้การไนเพิ่มมาตรงนี้ครับผมแล้วฟิล์มอาร์ห้าเก็บออกไปเรียบร้อยไม่ต้องเล่นครับแล้ว
มันมองได้สองแบบครับแต่ต้องรับให้อยู่
ล้มมวยครับเจ็ดสิบเก้าไปได้จัมเปอร์ไปอีกหนึ่งครับฟิล์มอาร์ห้าเจอตัวบูมก๊อตมาแล้วไปอีกหนึ่งทีมครับท่านผู้ชมครับผมเดลต้าเอครับจบอันดับสิบเอ็ดไปครับ
นะครับต้องรับให้อยู่ตรงนั้นครับผมแล้วตรงนี้มีประเด็นแล้วนี่ครับผมเดี๋ยวจะจบสิบเอ็ดครับ ติด top แน่นอนถ้ารับอยู่ยังไงก็ติด top ครับ
แล้วก็วันนี้เกมตรงนี้นี่ตัวทางด้านของเดลต้าเอก็ยังทำผลงานได้ไม่ยกระดับตัวเองเท่าไหร่นะ
นะฮะต้องรับให้อยู่แล้วไมเซ็ตแกมาฝั่งนี้อย่างนี้ไม่มีทีมอยู่ฮะ
ผลงานถือว่าอยู่ในอันดับล่างเลยครับแล้วทางด้านของ เค จี นี้เล่นกันทางด้านของบาลอนตามไปเก็บทางด้านของคาราเมลมาครับ
เอาครับผมซี จี จีอยู่ในวงครับผมคุณผู้ชมครับเป็นทีมเดียวที่อยู่ในวงครับ
วันนี้เป็นกรุ๊ปของเมื่อวานแล้วก็ใส่เข้ามาใส่ เค โอ จี ใส่กรุ๊ปนี้เข้ามาดูความเดือดจากขนาดไหนทุกท่านคงได้เห็นกันแล้วฮะ
โอ้โห เอาครับไมเซ็ตแก
ระเบิดมาเมื่อสักครู่เอเอเฉียบๆเหมือนกันครับได้น็อกดาวน์ไปก่อนหนึ่งด้วยครับแล้วกำลังจะเป็นตัวของ
วิ่งขึ้นมาด้านบนฝั่งนี้ครับทิ้งซี จี จีไว้เพียงทีมเดียวฮะ
เอ็ม เอส ปะทะกับเค
อย่างนี้ผมการันตี top ห้าให้ครับไม่มี
โอ จี นี่ผมเจิม เอ็มเอส ไว้นะ คือพี่เมฆเจิม
ใช่เหรอ
ใครไปตีได้แต่ต้องรับให้ดี
ซี จีไว้และซีจี อยู่ในวงด้วยเฉียบๆกันไปตรงนี้ถือว่า
อ่ะ
นะครับรับให้ดีติด
อ่านขาดสุดๆครับ
เอ็ม เอสกำลังจะโดนชาร์จหรือเปล่านี่ระหว่างนี้ก็เจ็บเจ็ดเตรียมระเบิดแล้วเป่าเข้าไปแต่ว่าโดนทางด้านดนปูว่าขวางด้วยระเบิดก่อนนะแพทแมนน็อกดาวน์ลงไปโคโน
top ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเกมนี้ แล้วตรงนี้ครับผมมีประเด็นครับโดนระเบิดของดนบูฮะ เอาเลยครับผมเค โอ จี แล้วเค โอจี
เอา
จะกระโดดเข้ามาขอเก็บคิวตัดมาแล้วเคลียร์ไปก่อนแล้วหมูหวานตามไปเก็บจัสตินมาด้วย
kill มาสอง kill ฮะ โอ้โห เอ็มเอส ยิงกับเค
เอาครับผมตัดมาอีกทีครับเสียหายทั้งคู่ครับตรงนี้เกี่ยวกันไปครับแล้วโมโม่ได้โอซาก้ามาแล้วโรบินได้ตัวของคอมมอนเบสเก็บออกจากเกมไม่ต้องเล่นครับเพื่อนแล้วแมนบูฟอสไปอีกหนึ่งครับ
โอ จีครับผมนะเดดบูครับแอบหลอยเก็บ kill หวานๆเราโมโม่น็อกโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับ แล้วนี่ครับผมคาราเมลจบอันดับที่สิบครับผม CGG steal kill
ท่านผู้ชมครับ
นี่คือเจิมอะไร
ยับยับครับตอนนี้
เอ็ม เอส
อ่า เอ็ม เอส นะ
เอาละครับผมเหลือคนเดียวเลยครับเหลือคนเดียวครับผมแล้วเหมือนจะวิ่งมา
คือพี่เมฆนี่ใส่จี จีไป ซี จีตอนนี้เนี่ยอยู่ในวงเฉียบๆแล้ว
เอ้ยแต่โอซาก้าน็อกกันนะ
ชุบโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดตรงนี้ครับแต่
ครับผม
น็อกกับหมูหวานชุบขึ้นมาก่อน
วงมาครับแล้วอย่างนี้ล้มวงแน่นอนครับหรือยังไง
หมูหวานชุบขึ้นมาก่อน
อาถ่ายตั้งภาพมีอยู่จริงจังหวะนี้ออกไปปุ๊บสะบัดทีนึงเรียบร้อยลูฟี่น็อกฮาเลยทีนี้
จะยอมตายไหมแล้วคาราเมลครับผมได้โรบินเจ็ดสิบเจ็ดไปฮะ เก้าทีมสุดท้ายครับผมนะปอนก๊อตได้ล้มมวยครับผมอิมโมทัลครับผมนะได้โรบินเป็นเก็บงานไปครับแล้วนี่ครับดีมบูครับผมนะรอยิงหวานๆตรงนี้แม็กซิมัสได้ทางด้านของอาร์มจูครับ
เอาไปจะเป็นยังไงลูฟี่ฉันจะเป็นราชาโปลีกแต่ว่าหน้าปอนก็ตามไปเก็บล้มมวยมาด้วยฮะปะทะทุกดอกหญ้าจริงๆฮะ ภาพตัดมาที่ซี จี จี จีให้คุณต้าใจนุ่มๆกันต่อมนุ่มก่อน
ครับผม ซี จีจี
อ่า
ตรงนี้ครับบอกได้คำเดียวว่าอ่ะรอยิงอย่างเดียวครับผมตรงนี้
โปกอตครับผมนะเก็บงานซ้อมงานเรียบร้อยครับผมนะแล้วนี่ฮะอิมเมจ
ครับ
คิวไหลมาเทมาตัดภาพไปอีกทีบูย่าแล้วครับผมสองคิวพอตรงนี้
วงไปฮะ เหมือนวงจะเจ็บมากๆแล้วทุกทีมแทบจะอยู่นอกวง
และอิมมอร์ทัลตามไปเก็บทางด้านของบรูโน่มาครับทางด้านลูฟี่เคาะโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดมาแต่ว่าอีตาไปเก็บมาแล้วเป็นทางด้านซี
มีแค่สี่ จีแล้วโมโม่น็อกสวยๆอีธานครับแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับ
จี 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 อะ
ครับผม
เอาละครับผม CGGG เกมนี้ครับ position ครับผม
ยิงจากระยะตรงนี้กลายว่าทางด้านไมเซตจบไปก่อนเลยฮะเหลือหมูหวานตรงนี้ด้วยเกม
แล้วเดนิมจบที่เจ็ดแล้วฮาร์ดี้น็อกทางด้านของเคโรโลครับแล้ว
เอาแล้วนะถ้าพี่เมฆถูกนี่ต้องมีคนไปขูดพี่
เออ
เซเวียจบอันดับที่
เมฆแล้วนะ
พี่เมย์เขาเจิมอะไรนะ
หกตอนนี้ top ห้าสำหรับ
ซี จี
เออโอเคโอเคโอเคแต่พี่เมฆเขาเจิมทีนี้บ่อยอยู่แล้วครับผม
CGGG ฮะ แต่วงจะไปข้างหน้าครับผมนะต้องยึด
ครับผมน่าจะต้องไปขูดพี่เมฆแล้วตรงนี้
position ให้ได้ห้า
ขูดหาหวย
ครับผม
ทีมครับ แต่มีที่เล่นอยู่ครับผม
หาสับปะหลังมั้งคุณมาเถอะ
ครับผมอ่ามันสำปะหลังก็อยู่จริงๆนะมันสำปะหลัง
จะต้องได้ move อีกนิดนึงสำหรับ CGGG ครับวงค่อนข้างสวยครับผมนะ
เหลือกันอยู่ตรงนี้ห้าทีมครับแล้ววงที่ห้าแล้วทางด้านเด็ดบูซี จีจีจีพื้นที่ดีนะเนี่ย
แต่จะเข้าวงไปเล่นยังไงเดี๋ยวต้องดูการตัดสินใจครับผมนะเพราะ
พื้นที่เฉียบเลยวง
เออพื้นที่ดีเลยนะ
ว่าเค โอ จีทิ้งหมูหวานไว้ในป้อมคนเดียว
วงที่เป็นใจซีจีตลอดครับผมวงนี้คล้ายๆกับวงที่ไมเซ็ต
นะครับเค โอ จี ยังอยู่
ครับผม
ได้แชมป์เก็บ
ในป้อมนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าจะ
อืม
วงไปจบบริเวณเนี่ยริมริมเลอ่าเป็นเป็นชาวเล
รับหรือจะทิ้ง ตอนนี้คือ move ลงล่างสามคนเรียบร้อยครับผมนะทิ้งให้โมโม่โคบข้างบนอยู่ฮะ
โอ้ยแล้วกลางโคโนมาก่อนแอบโดนเคาะเหมือนกันนะโมโม
อีกในมุมนึงคือให้โมโม่ยิงครับผมนะคนที่อยู่ในป้อมแล้วนี่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้แล้วตรงนี้พยายามจะผลักจูอยู่นะได้ซี จี จี จีเหมือนคนวิ่งไม่เขายิงอ่ะ
โมโม่ snipe เก็บอีอารีนาตอนนี้ top สี่ครับผม
เหมือนคนต้องเดินตัดจุดนี้แล้วเก็บไปได้หมูหวานหนึ่งปาไปตัดยูโรมาได้หนึ่งดอกนะช่วยไปแล้วกลายว่าโรบินฮุดจบไปหมูหวานช่วยเก็บยูโรด้วย
มีโอกาสเป็นแชมป์แล้วนี่ครับผมโรบินฮูดจบไปครับผมนะโอ้โหแล้วดีมบูวันนี้ on fire จัดๆฮะ
เคจียังติด top three นะท่านผู้ชม
ครับผม
เอาครับผมสามทีมเรามีโอกาสแชมป์สูงมากเพราะเหลือหกคน
บอกเลยตรงนี้เฉียบเฉียบเลยครับ แชมป์แล้วแหละแค่นี้แหละเพื่อน ถ้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละโมโม่นี่ก็ค้ำแล้วค้ำอีกครับผม
สี่หนึ่งหนึ่งครับ แชมป์ที่สองของ CGGG กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ใจเย็นๆอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้นี่โมโม่นี่ค้ำจนลืมไปแล้วว่าวงบีบ
โอ้โหแชมป์ที่สองของสี่หอย
แล้วทางหน้าของหอยสั่งนี้เอาเหลือยุทธอย่างละคนเหรอตอนนี้
เอ็มเจ็ดเก้า
สังมีมเจ็ดเก้าต้องระวังครับผมสำหรับ
ให้ตายเถอะเพื่อนช็อตนี้
ลอยมาหรือ
CGGG ฮะ
ยังไง
เปล่ากูจะไปเก็บทางหน้าของหมูหวานก่อนนะตรงนั้นแล้วเก็บไปเอาแล้วเอไปก่อนเนี่ยฮาร์ดี้ไประเบิดมาเหลือหมูหวานจบอันดับหนึ่งดีสิ
แล้วโมโม่ตรงนั้นยังไงครับมีเดชบูลเวจบครับผม เหลือคนสุดท้ายและแชมป์สิฮะรออะไร
บอกแล้วนะต้องมีคนไปขูดพี่เมฆแล้วนะ
สองแชมป์ครับผมปลดล็อกเลยฮะ
จบอันดับหนึ่ง
แม่นจัดจัด
สวยงามฮะ
ซี จีจี
โอ้โหแล้วก่อนหน้านี้คือ
โอ
ซี จี จีไม่เคยจะค
้
โอ้โห
ว้าบูย่าอะไรมาเลย
เฮ้ยเหมือนจะเคยคว้ามาเลยหรือเปล่า
เมื่อวานแชมป์ไปครับวันนี้แชมป์อีกครับซี
เมื่อวานคว้ามาหนึ่งบูย่าแล้วอ่าเมื่อวาน
จีดี จี ฮะโอ้โหสองแชมป์ครับ ซี จี ดี จี ครับเมื่อวานหนึ่งวันนี้หนึ่งครับ สุดยอดครับ ซี จี ดี จี วงสวยวงเป็นใจครับผมนะแต่ แอบแปลกใจอยู่นิดนึงนะปกติเนี่ยทางด้านของ Mindset เนี่ยจะอยู่ขวาเราครับผมนะแต่เขาคิดว่าตรงนั้นอาจจะมีทีมเลยอาจจะยังไม่ค่อยกล้าวัดครับผมนะรอบที่แล้วเขามีรถเขาเลยทิ่มเราได้ครับแต่รอบนี้เขาไม่มีรถครับผมนะเขาเลยต้องมูฟขวาเพราะวิ่งไปยังไงก็โดน นะครับทำให้ตรงขวาเรามันไม่มีคนเราไม่ต้องระแวงใครครับ แล้ววงบีบครับผมนะกลายเป็นว่าขวาเราโล่งซ้ายครับผมนะเราแค่ซ้ายหลังก็ไม่มีเพราะมันเป็นน้ำนะครับกลายเป็นบนกับซ้ายทีนี้มันรับง่ายสี่คนครบครับผมนะช่วยกันยิงสองทางครับผมนะทำให้ตัดทั้ง เค โอ จี ครับผมนะตัดทั้งทางด้านของ Mindset และวอลของ Mindset อ่ะวัดกับ เค โอ จี อยู่ครับเดดบูครับ steal kill หนึ่ง steal kill สองโมโม่เก็บ Mindset เรียบร้อยหายสองทีม นะครับแล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่วงครับผมนะวงมันไปแต่คนเราเยอะ นะผมแล้วนี่ครับ เอ็ม วี พี เป็นทางด้านของเดดบูสอง kill แต่ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด damage ครับ